อ่าดูแมป อ๋อเราต้องไปที่เกาะใช่ไหม ข้างหน้าเรามีเกาะ ข้างหน้าเรามีเกาะอยู่ เตรียมลูกกระสุนใส่ลูกกระสุนให้พร้อมโหเกมมันมึนหัวอยู่นะกูว่า มึงว่าไหม
จะเมาเรือเอาเนี่ย
เออเมาอยู่นะ เชี่ยวจะอ้วกแตกเล่นนะจริงๆมึนหัว ไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย เติมเติมกระสุนให้พร้อม
เรามีพุทอยู่กี่อย่างเออเออมีมีกล้วยอยู่แปดลูก แล้วเราจะไปหาอาหารจากไหนดี
เอ้ยนี่คือ quest อะไร go to อะไรวะเนี่ย ชีเดเนียล มี quest ขึ้นมา เติมลูก
เอออะไรเนี่ย
เติมลูกกระสุน
ให้กูไปกำจัดพวกผีพวกนี้เหรอ เติมไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเค นี่ไงเราก็ตรงมาไปเกาะนั้น เฮ้ยเชี่ยตกใจหมด <laughs> แล้วใบเรือมันบังหน้า มองไม่เห็น โอ้โหระดับกัปตันแล้วต้องยืนอยู่บนนี้นะ มันน่าจะเปิดแบบ third person ได้นะ เฮ้ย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 หุ่นหมุนหมุนหมุนเรือหน่อยขวาขวาขวาหมุนเรือขวาหน่อย เออเออขวานิดนึงขวาขวานิดนึง เออ เฮ้ยพอพอพอหมุนกลับหมุนกลับ
อะไรมันขึ้นมา checkpoint เนี่ย
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยขวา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  ขวาขวาขวา เฮ้ยเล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 ยฮัลโหล ฮัลโหลเลย ฮัลโหล เลยชิบหาย
อ๋อ
เอาใบเรือขึ้นนี่เออ เออเออทิ้งสมอเออ
สมอ
เออเกือบชนแน่เกือบชนแน่ไป
ว่ายน้ำง่ายกว่า จี ที เอ เยอะ
เออไป อ้าวแล้วติดแล้วเนี่ยเดินไม่ได้ แล้วกูติดอะไรเนี่ย
ติดหิน
อ๋อกดอ๋อกูกด control อยู่ ขอโทษ
แล้วเราไปไหนวะเนี่ย
ต้องถืออันนี้เอาไว้ ไป นี่เรือ กด F เอา เอาเรือ <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 กูเจอเฮ้ยกูเจอตัวอะไรก็ไม่รู้
อ้า
เฮ้ยสองตัว
ไม่ใช่แค่สอง
เอากูขุดกูขุดดินเลยตอนนี้ไม่ขุดไม่ขุด เฮ้ยเอาไหนกูกูต้องเอาไหนฆ่ามันน่ะกูต้องเอาไหนฆ่ามัน
ลูกกิ้ง อ้าว
ชิ
มึงแพ้บกเหรอ
มึงตา ฮะ
เอ้า เอ้า
เฮ้ยกูกูต้องเอาไหนฆ่ามันน่ะ
อันไหนก็ได้มีดหรืออะไรก็ได้ กดลูกกิ้ง
อ๋อลูกกิ้งลูกกิ้งเพื่อเปลี่ยนเป็นดาบ อื
โอ้โห
ม ห้าวเหรอ ห้าวเหรอห้าวเหรอ ห้าวห้าว ห้าวห้าวฟัน เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยระเบิด
เฮ้ย เพื่อ
เออ กูตายเฮ้ยเจอบอสเหรอเนี่ย
เออ ลอยเทงเต้ง ตัวมันเริ่มเลยกลับเรือก่อน
อ้าวมึงมึงยังไม่ตายเหรอ
ยังเกือบตาย
กูตาย
ระเบิดเมื่อกี้เกือบตาย
โดนตุ้มเดียว หายเลยวะ กูอยู่บนเรือผีสิงอะ ต้องทำไงอะ
ขอเขากลับบ้านขอเขากลับเรือ
แล้วกูต้องกดอันไหนอ่ะ ทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอยู่บนเรือผีสิงอะมันต้องกดกลับไงวะ
มันจะมีคนที่คุยอ่ะเป็นตรงประตูอ่ะ
อ๋อตรงประตูนี่งั้นเลย เออ
เต็มเลย พวกมันเต็มเลย
อืม
เปลี่ยนดีไม่ดีไม่ว่าลูกซองจะดีปะวะ
แล้วถ้าเอาปืนใหญ่ยิงแม่งอะได้ไหม ไม่โดน บ้าบอ
โอเคประมาณนี้แหละ เล็งยากใช่ไหม ไปข้ามไหม
เอ้าเผลอยิงไอ้นี่เข้าไปอีกโอ้ ไหนอันนี้ยิงได้ไหม ปิ้ว ยิงที่ตัวมันอะ
ไม่น่าได้
ยิงไม่ได้วะ
ไม่น่าได้
ปุ้ง ไม่เป็นไร
ว่าเราต้องว่าเราต้องไปสู้
เฮ้ยกระสุนฟรีเหรอ กระสุนปืนอะ
มั้ง
โดดเลย เฮ้ยแล้วกระสุนหมดแล้วแล้วทำไง เอากระสุนจากไหน
มีเติมอยู่บนเรือมั้ง
เฮ้ยมันตายแล้ว มีโอ้ย เอ้า เอ้าฟันไม่โดนเอ้า
ตายห่าไปนานแล้ว
เฮ้ย
เหี้ย
ตกใจหมด เอ้าไหนได้ของอะไรอ่ะ เฮ้ย
เงียบอะไรไฟฟ้าหนี
ว่าเราเราต้องเอาเรือเข้ามาใกล้ๆกว่านี้ป่ะ
มันมาตีเรือเราเหรอ
ไม่รู้อะแล้วมันจะเอากระสุนปืนจากไหนอะ ทำไมกูเล่นแล้วกูรู้สึกมึนหัววะเกมเนี้ย มึงรู้สึกมึนหัวกับกูไหม
เรียบร้อยแล้วได้กระสุนแล้ว เวียนนิดๆเดี๋ยวสักพักก็ชินมั้ง
กูไม่เวียนกูไม่กูไม่นิดละกูเวียนมากเลย
แม่งเรือโคเคงด้วย เฮ้ยมันยิงเรือได้
เฮ้ยนี่ไง เอ้าขึ้น ขึ้นเรือมามีก็มีกระสุนเพิ่มเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันยิงโอ้ยโดนเนี่ยโดนเนี่ย
ก็มี โคตรลูกซองเลยไปเอา sniper ดีกว่า
ฮะมี snipe ด้วยเหรอ
อืมก็มีอยู่ในกล่อง ไม่รู้มันจะมีได้กี่อัน
ไหนกู
โอ้โหมันเอาอะไร
กูเปิดไม่ได้กล่องอะ มึงเปิดได้เหรอ
ได้
เอ้ากูเปิดไม่ได้
กล่องข้างบนนะ
บนไหนวะ
อันเนี้ย
อ๋อ เออวะมี sniper แต่เหมือนอันนี้มันแรงกว่าว่าลูกซองเพราะมันสีเขียว
สีเขียวคืออันที่เราเอาเอาออกมาใช้
เอาเหรอ อันนี้
ไปหาไปแล้วไรปูอยู่ไหนวะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยดอกอะไรวะนะ
ไหนวะ ไหนมี drop ด้วย อ๋อวิ่งดิรอเลย อะไรอ่ะกด F เกม ทำอะไรได้
เก็บที่เรือ ไม่รู้ทำอะไรได้
มอ F E เอ้า แล้วไงอ่ะ
ปล้นของก่อน
อ้าวเก็บปุ๊บเก็บปุ๊บแล้วเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เก็บเก็บปุ๊บแล้วมันอยู่คามือเลยอะ
โอ้โห
โดนระเบิดอะ
เปล่า กูได้ของดี
ดึบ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  เก็บตรงไหนอะ ไม่ใช่ แล้วคลังสมบัติเราอยู่ไหนนี่ เราต้องไปเก็บไหนอะ
ไม่มี กูก็ยัดไว้ใต้เรือแหละ
ใต้เรือตรงไหนวะ อ๋อพวกกล่องนี่เหรอ ไม่ใช่นี่แต่งตัว
ไม่ไม่ก็วางไว้บนพื้นอ่ะ
<laughs> ได้เหรอวะ
ก็เรายังไม่มีหีบนี่นะ ไหนเมื่อกี้มึงอยู่ไหน
แล้วทำไมกูต้องเอามึงไปด้วย เออว่ะ แล้วแล้วคือยังไงโยนโยนยังไงอะ
กด X
อ่ะ แบบนี้ก็ได้อะ เฮ้ย มึงยิงใส่อะไรวะน่ะ
ไม่มีอะไรหรอกยิงเล่นๆ
เอ้าแล้วทำไมสโคปกูแตกวะเนี่ย
ตะกบแตกอยู่แล้ว
โอ้โห กระจอกแท้ เอออันนี้ก็ได้ มึงยิงอะไรอะฮะ
ยิงมั่วไม่มีอะไรหรอก ได้เจอของดีมาเอามาเล่น
ไปต่อ เนี่ยไปตรงซากเรือเก่าเนี่ย รู้สึกเหมือนจะมีอะไร
มืดชะมัด
เอิ่ม F เก็บเก็บเก็บ F เก็บ
เปิดเต็มลังเลยเนี่ย
ระเบิดระเบิดระเบิดเก็บ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ตกใจหมด
นี่ เออ ไปดิไปดิ วิ่งหาของแถวตรงนี้ก่อน เฮ้ยไก่โหย มีทางขึ้นด้วย ขึ้นมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเสียงงู จะมองไม่เห็นงู
นี่เหรอ นี่กูเห็น ตาย แล้วไง อะไรอะไรมันจ้อยแง่เนี่ยโอ้นี่ไง ยิงทีกระจุยเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครมันยิงกู เออ เฮ้ยโดนยิงอีกแล้วอยู่ไหนโอ้อยู่นี่
มาคงบอกเกลียดอะไรกู
เฮ้ยมัน มันเกิดมาอีกแล้ว เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เชี่ยกระสุนหมด เพื่อน เพื่อนถอยก่อน ถอยก่อน
เรียบร้อยแล้วฮะดอกเดียวเองเหรอ
ไปแล้ว go home go home อ่ามึงเข้าสู่เรือผีสิงเลยทีเดียว
อ่ากระทาหมดแล้วหนี
มันบอกให้เรามากดที่ตรงนี้ ลองกดดูสิ อะไรอ่ะ
ว่าอยู่ทำไมไม่มืดกูลืมเพิ่มแสงจอนี่หว่า
อันนี้เหรอ อ่า มาโหวตดิ เอ้ย บุ๊กมามามาโหวตดิ นั่นน่ะ
อืม
โอ้ยปิดไฟ เปิดไฟ แล้วไงต่อ อันนี้
อะไรอ่ะ
โหวต เอ้า กดโหวตโหวตดิ แล้วไง เอ้า เอ้า
เอ้า
เอ้า
ไม่เห็นมีเลย
เอ้า คืออะไรวะ
คืออะไรหรอ
แล้ว quest หายไปด้วย
นั่นสิ
อ่ะ กดอันนี้ กดโหวตดิ อ๋อ นี่มันบอกว่าโหวต to cancel เอาจะบ้าตาย cancel ทำไมล่ะ
อ๋อ ไป เฟซบาร์ เออ
เฮ้ย เราเก็บอาหารนะ เก็บอาหารตรงไหนอะ
ก็อยู่ในกล่องอาหารไง
นี่ฟู้ด อ๋อ
เราไปหาอาหารเพิ่มเถอะตอนนี้เหมือนจะขาดแคลน
เก็บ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 ให้หมด เฮ้ย เดี๋ยวกูต้องกินนี่วะ กู กูกำลังจะตาย งำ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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว แล้วทำไมอ้วกอ่ะ
ของเน่าเสียปะเนี่ย
โอ้ my god
หน้าเขียวเชีย กล้วยเน่า
แล้วไงอ่ะ ยืดน้ำบาเร็ว
จนตอนเนี้ยอะไรคือ the final trade the process ทางฉันไม่ใช่ต้นหนทิ้งแล้วทั้งกัน
เฮ้ยเก็บไม้ไป เก็บเก็บให้หมด ไป เอาปืนเพิ่มก่อน ดาบเอามาไม่รู้ทำไมเอามาทำไมไม่รู้ ไป
ทำไมรู้สึกว่าเรือโคลงเคง
เออ
<laughs> ทำไมรู้สึกเรือโคลงเคงกว่าเดิมนี่เนาะ
ไปลุย ลุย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  เอาไอ้นี่ก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไวยังวะมันไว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 
ไอ้ระเบิด
ยิงหัวมัน เออตายสักที เฮ้ยวิ่งวิ่งขึ้นไปทางด้านนี้ดีกว่าด้านขวา ทางซากเรือไม่มีอะไรแล้วอะ
ดูมีชีวิตกว่าเยอะเลย
เก็บหมดแล้วใช่ไหม
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ไป ขึ้น สองนัด ด้านบนเนี่ย เก็บเก็บ
เสียงแมงวันนี้กวนประสาทหูจังเลย
ไม้ อ๋อนี่เติมลูกกระสุนเอ้ยมีที่เติมลูกกระสุนด้วย
โอ้เจ๋ง และตู่เอาสไนมา
<laughs> เฮ้ยด้านบน
เฮ้ย
ไม้เฮ้ยมาเก็บไม้หน่อย ไม้อยู่ด้านบน เกิดอะไรขึ้น
ไอ้กระสุไอ้กระโหลกมาเต็มเลย
ขึ้นมาดิขึ้นมากันด้านบนกันมา
ตรงไหนปะ โอ้ของเยอะเหลือเกิน เออ
โอ้เหมือนกูจะเล่นเกมนี้ไม่ได้วะ
ของ เกิดอะไรขึ้นอีก
เมา
เออ
กูมึนมากเลยตอนเนี้ย เอ้ย ไอ้ตรงนี้ของเยอะอะ กูว่ากูคงต้องเลิกก่อน กูรู้สึกกูไม่ไหวแล้ว มา save ตรงนี้ได้ไหม
save บนเรือ โอ้ผลไม้เต็มเลย
น่าใช่เหรอมันต้องกลับไป save บนเรือ
ไม่เพื่อชีวิตที่ดีกับกรุณากลับไปที่เรือ
ไม่เอาตรงนี้แหละ กูไม่ไหวแล้ว ฉันกำลังจะตาย ลาก่อน สหาย ฉันเมาเรือเหลือเกินเออ
ทำไมต้องเล่นเสียงสะท้อน